หนูปรึกษาเรื่องมหาลัยแหละนะจ้าว่ามาเลยพึ้นหนูว่าต้องทําคะแนนคะแนนโอเน็ตอะให้เกิน50บเกือบผกวิชาและจ้าถึงจะเป็นคะแนนที่เข้ามหาลัยได้อะพูจะบอกว่าไม่ต้องเรียกอาจารย์ตอนเย็นว่างไหมคะ่ะหนูจะให้อาจารย์สอนคนิชให้หนูให้ไอ้ต้นสอนแล้วจีตอะเรียบร้อยไม่รู้เรื่องหนูไม่รู้เรื่องเลยอาจารย์ เดี๋ยวตอนเย็นหนูมาอาจารย์จะหนีไปไหนนะเออพี่มีเรื่องรบกวนหน่อยอะเออย็นนี้ว่างไหมอะมอยากให้สอนเด็กให้หน่อยสอนิสัยพี่ไม่ว่างไงวิตติลราเด็กมันไปติวนี่เอ็มจะไปสอบแพทมันให้ชั่วโมงละพันห้าบ้านมีตังค์รู้จักกันนะมีติดไลฟ์ปะหล่ะวันนี้ ติวใครอ่ะ้ายอ่ะ้ายที่เคยเด็กท่องเี่อ๋อไม่ได้เงินไปติวให้พี่ดีกว่าได้เงินนึงแง่แง่ไม่ชั่วโมงพันห้าเนี่ยสอนไม่กี่ชั่วโมงก็ได้เงินค่ารถแล้วเนี่ยเฮ้ย อโอเคโอเคเดี๋ยวไงคุยอีกทีแล้วกันอ่าครับครับสามห้าหกข้านงนี้นหนูงงตรงเนี้ยเอาเอาเอเอาเอเท่ากับค่าเอฟแล้หนูดีดได้ละดีก่น <c oughs> อันนี้ถ้ามีอันนี้ยีดได้แล้วา เลขสิบติดได้เฉยเนาสิบอะไรสิบกำลังสองไพามอินดิเกตอีกมันก็ต้องได้อะไรอันสองมันจะสองพามได้ยังไงทองกับก็ต้องเป็นเอเอเอเป็น F x เนี่ยมันก็ถอยกลับอย่างนูก็จำมวงเวียนอย่างนี้ ทำไมอาจารย์ถึงมาสอนหนูอะคะ่ะทั้งนั้นที่เวลาเรียนหนูก็ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าพ่อหนูให้อาจารย์สอนที่ค่ะอาจารย์ก็ยองสอนอาจารย์ไม่เหนื่อยอ <c oughs> ค่คิดใหม่แล้วเจ๊คือกูกูมองว่าเด็กทุกวันก็จะโตเองถ้าคนที่ทําอะไรก็จะได้อย่างนั้นเองถ้าหนูไม่เรียนเนินมักูก็จะรู้ว่าผลเสียมันคืออย่างไงการที่ยองทีเดินเข้าไปในห้องแล้วแบบเ,ออเรารู้สึกว่าเด็กไม่ได้อะไรจากเราอะกูเฟลออกมาทันที ก็าหาเวลามาเออหาเวลามาเจอบ้างไม่เจอบ้างแต่ว่นก็ต้องเจออาจารย์แล้วอะอาจารย์ว่างตอนอย่างเงี้ยอาจารย์ไม่เปิดสอนพิเศษอะค่ะได้เงินอนะเข้าใจได้เงินแต่วิธีการคิดครูคุณไม่ได้เอาเงิน,นํำทางชีวิตเราครูรับรับเงินที่มันมาจากลูกศิษย์ะคะโดยที่เป็นเหมือนอาเมจิสินจ้างคุณรู้สึกไม่ดีทุกครั้งมันไม่มันเงินนั้นไม่มีความสุขสู้ทํางานไปเไหนนะื่อยหนักหนมาแต่เงินเป็นเงินจากหัวเข้ามาให้เราตอบแทนตกง่ายกว่าคือสอนให้รีจะมีความสุขกว่าอีก รู้ไหมว่าบางทีการสอนแบบนี้นะมันได้ใจมากกว่าแด้ไมอาจารย์ต้องห่วงลูกศิษย์มากกว่ารายได้เลยก็คือไม่ได้ใช้ว่าเงินต้องเป็นตัวนำทางแต่ใช้ว่าทำแล้วมีความสุขขอบคุณขอบุณอะไรคิดมากอะไรเนี่ยวันนี้เป็นอะไรป้ะเด็นอะไมแปลกๆวะเอาไดทำอะไรกันอะไรเป็นที่ปรึกษาที่ดีที่สุดที่หนูเคยเจอว่ แค่เราติโดนศาสต์อาจารย์ยังแนะนำอยู่เลยว่าอยากให้หยุดต่อให้ไปต่อยังยังไม่จบคุณครับแต่ไมดีไม่ร้องให้จ้าไรยากมากท <phin reforms> ั <music Brothers> ้งหมดกราบอย่างที่บอกค่ะคือเราไม่ได้ใช้เงินนำทางชีวิตเพราะนั้นถ้าจะเลือกทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเลือกที่ดูว่าตัวเองมีความสุขก่อนไหมมันไม่ได้รู้สึกว่าเสียเวลานะ นี่คือเวลาทํางานปกติเราก็อยากให้เขาได้ด้วยความที่ไม่รักมันไม่มีอะค่ะถ้าบอกตรงๆโดยโดยปัจจุบันเนี้ยภาระงานที่นอกเหนือจากการสอนค่อนข้างเยอะเราอยากจะลงไปหาเด็กนะแต่ภาระที่ต้องบริหารหรือจัดก,การกับอื่นๆที่ที่มันเป็นองค์ประกอบของโรงเรียนอะที่เราต้องยอมรับตรงเนี้ยมันทําให้เราไม่มีเวลาเข้าไปหาเด็กเพราะนั้นเมื่อใดก็ตามที่เด็กเข้ามาหาเราเนี่ยตรงเนี้ยมันคือหน้าที่ที่เราปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วยินดีจะสอนเด็กฟรีๆถ้าเด็กคนนั้นอยากจะเรียนจริงๆ โดยที่ไม่ให้เงินเราสักบาทหนึงเจ้าลืวว่าหน้าที่ครูอคืออะไรก็อยากให้เขามีจิตที่นึกถึงส่วนรวมเหมือนเราเพราะเราทํางานเนี่ยเราก็ไม่ได้นึกถึงตัวเองเป็นหลักเรานึกถึงว่าเด็กจะเป็นไงแล้วก็องค์กรจะเป็นยง